อ่า
มีเรื่องของคุณไพโรจน์ใจสิงห์ชนิดหนึ่งนะฮะหลังจากที่เป็นข่าวมาแล้วก็เป็นภาพของดารารุ่นใหญ่อย่างคุณไพโรจน์ใจสิงห์ลงในหน้าหนังสือพิมพ์หลายคนก็
ครับ
ครับ
ตกใจเลยโอ้โห
ครับ
ผอมไปเยอะนะฮะ
นี่
ผอมไปเยอะมากนะครับเพราะว่ามีอาการป่วยที่รุมเร้าอยู่หลายโรคแล้วก็อายุก็มากแล้วนะฮะอายุประมาณสักเจ็ดสิบสามนะครับ
ใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ มีดาราหลายๆคนนะฮะเอาภาพมาลงมีการลงเลขที่บัญชีเพื่อช่วยเหลือค่ารักษาตัวให้กับคุณไพโรจน์
อืมอืม
นะฮะแต่ปรากฏว่าวันนี้คุณกฤษดาใจสิงห์นะฮะ เป็นลูกชายของคุณไพโรจน์ใจสิงห์นะฮะก็ไปโพสต์ข้อความ ขอร้องไปที่นักข่าว แล้วก็ชาว คนที่เล่นเน็ตทั้งหลายว่า ไม่อยากให้มีการโพสต์ภาพและข้อมูลของพ่อของตัวเองออกไป แล้วก็ยืนยันว่าพ่อยังแข็งแรงและยังฮาอยู่เหมือนเดิม ทางครอบครัวก็ไม่ได้น่าสงสารตามที่เป็นข่าวออกมาว่าต้องใช้เงินไปหมดแล้วนะฮะต้องให้ลูกชาย drop เรียนเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายก็ไม่ถึงขนาดนั้น
อ่า
อันนี้ลูกชายของคุณไพโรจน์โพสต์มา
ก็ โพสต์อย่างนี้ก็เหมือนกับว่า ก็ ก็ยังไงฮะ คนที่เขาจะช่วยเหลือ จะไปให้เงินร่วมด้วยอะไรเนี่ย ก็ไม่ต้องเลยฮะ ใช่ไหมฮะ
ก็นั่นน่ะดิผมฟังแล้วก็มันก็ เหมือนกับไม่ต้องพ่อเขายังแข็งแรงอยู่
เออ
เออไม่ได้ป่วยถึงขนาดที่ ที่เป็นข่าว
เออ
เออแล้วก็ไม่ใช่เขาใช้คำว่าไม่ได้น่าสงสารอย่างที่เป็นข่าวถึงขนาดที่ว่าต้องให้ลูก drop เรียน
อ้าว ถ้าอย่างนี้ก็คือ สายทานน้ำใจก็จะไม่หลั่งไหลไปนะฮะ
เออ
อืม
ถ้าเกิดไม่ให้เขาโพสต์ก็ไม่ต้องโพสต์ อ่ะ ก็ไม่ต้องโพสต์
มันคือบางบาง
เพราะว่าลูกของคุณไพโรจน์ขอไว้ ก็คือคงจะไม่อยากให้พ่อดูน่าสงสารน่ะ
ไม่แต่บางคนเขาช่วยเขาเขาไม่ก็ไม่คิดว่าเรื่องน่าสงสารนะนะ
อ๋อ
อ่า
อา
ใช่ไหม แต่ความเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยมันสามารถที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือด้วยกันได้ไง
ใช่ แล้วก็เป็นแฟนดาราคุณไพโรจน์อ่ะ
เออใช่
ใช่ไหมฮะ